เดี๋ยวสิร้องให้ฟังม่วนๆนะ
แสงเดือนสอง 2,000 ปีที่พ่อจุด
ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากพวกเจ้ายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกหนา
ข้ามั่นขอให้ใจผู้ข้าเที่ยง ขอให้ตั้งที่ลี้ผสมตั้งต่อศีล อย่านั่งยากให้หมอง อย่านอนยากให้เศร้า คุณพระเจ้าเล็งเห็นพ่อแม่ ลูกและผัวและหลานอยู่บ้านสิคอยท่าพึ่งบุญ สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ
กูก็ให้อยู่ดีมีแฮงคือกันเด้อ
ยายกง จ้ายายกงเพิ่นมาจำ
เจริญเจริญเด้อ ครูก็ได้
เพิ่น เอิ้นว่าจำพรรษาเนาะ
แม่น
ตั้งแต่ศีลแรกจนฮอด
จำพรรษาแต่ศีลแรก บาดนี้เป็นมื้อออก มื้อนี้มื้อออกแล้วบาดนี้ออกแล้วจบแล้ว
จนฮอดมื้อสุดท้าย จ้ะ เฮ็ดครบสมบูรณ์เนาะ
จบสมบูรณ์แล้วจบแล้วจบแล้ว
ได้บุญหลายค่ะพี่น้อง ไปนำเพิ่นเข้าไปมื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษาเด้อพี่น้อง
มีแต่ถ่าย มีแต่ถ่าย เอาลูกหลานมาแต่เหิงลูก
มื้อนี้มื้อออกพรรษาพี่น้อง
บ่
ไปเบิ่งพิธี พิธีการพิธีกรรม พิธีปฏิบัติของอีสานบ้านเฮาทั้งพีแหละพี่น้อง
พรรษาแล้วบาดออกพรรษาลาพระเจ้า
จ้าออกพรรษาลาพระเจ้า ตามประเพณีวัฒนธรรมของ
พรรษาลาพระเจ้าเขาต้องเฮียนก็ได้
อีสานบ้านเฮา
ลูกหลานเอาผู้ให้
ชาวบ้านหมู่บ้านของเฮาก็สิมาวัดพี่น้อง มาทำบุญได้กับข้าวกับน้ำก็เอามา มาร่วมกัน แม่แตงแม่วัดแม่ว่าเพิ่น จ้ะ ข้าวต้มขนม โอ้ย
สิบ่ได้หาจานใหญ่ซะบ่น้อบาด
อันนี้เป็นกับข้าวพี่น้อง มาทางนี้ก็สิมาใส่บาตรก่อนจ้ะ มาใส่บาตรพี่น้องค่ะ หม่องนี้ก็สิเป็นหม่องประจำ พี่น้องมาวัดยามใดก็สิมาประจำอยู่นี่ ใส่บาตรแล้วบ่
นี่ไง คือบ่ขึ้นมานั่งตรงที่ เขาเจ้ามา เขาเจ้าก็สิมีหม่องนั่งเลย
ข้อยก็ลืมเลี้ยงเฮาดีๆ แบบ
ดอกไม้สวยแท้ ลุยตุน
จ้า ข้าวทิพย์พร้อมเลยจ้า
ข้าวทิพย์ โอ้
เจ้าไปใส่ข้าวบ่ทิพย์ ข้าวก็สิใส่ข้าวทิพย์ นี่หนูว่าสิมาใส่บาตร
มันแข็ง
มันนิ่ม หนูใส่ตู้เย็นไว้มื้อคืนนี่
ลุยตุน
จ้า
ทำบุญ จ้ะ ออกพรรษา
โอ้ ออกพรรษาหลง
ข้าวใหม่มันสิยากเด้เฮา ลุยพวง ทีมงานเฮา
ออกพรรษาฮู้อยู่ บ่คือลุยตุน ลุยตุนบ่จักกีบจ้า จักกีบ
ทุกงานลุยตลอดพี่น้องเอ้ย ไปบ่ได้อยู่ได้เซาจักเทื่อ จนบ่จักมื้อจักเว็นแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ งงกีบแล้ว นี่เป็นบรรยากาศบ้านเฮาเด้อพี่น้อง
บุญเป็นครูนะจ้ะ มื้อนี้จ้า
โอ้ย จะแม่นเพิ่นเนาะ เพิ่นได้มาทำบุญเป็นครูพะนะ ลุยตุน จะแม่นไข่คักเนาะ พวกกันแม่วัดแม่ว่าเพิ่นก็สิมานอนวัดพี่น้อง เพิ่นใส่ชุดขาวมื้อนี้ เตรียม ป๊าดแนวเพิ่นเตรียมพี่น้องนี่ แนวเตรียม ห่อผ้าห่อแพรสิบ่ได้เข้าเมือเนาะมื้อแลงเนาะ
บ่ได้เมือ
บ่ได้เมือนอนวัด
มื้อเช้าพุ้นล่ะ ลาเพิ่นแล้วเรียบร้อยพุ้นล่ะ ค่อยสิได้กลับ
จ้ะ ของเพิ่นสมบัติเพิ่นพี่น้อง ยายจีนี่ก็บ่ได้ขาดจักเทื่อ เข้าตลอดเลย เข้าวัดเข้าวา
โอ้ย สิได้เมือ
จ้ะ
ลาเรียบร้อย ลาพระเจ้าแล้ว
อันซ่อนเนาะ อันซ่อนอยู่เด้
เสมียนน่ะ เสตัวเราผู้หมอ
นี่ก็ยายเสได้หยังมาแน่เนาะ มื้อออกพรรษา
ได้อัน
ได้ครบทุกแนวเนาะ เครื่องบูชา เครื่องทำบุญเนาะ อันขันหมากเบง ขันหมากเบงงามงามเลยพี่น้อง ดอกไม้
เปิดพัดลมให้เด้อ
แม่วัดแม่วาเฮากะหลายปานใดบุแม่จำศีลปีนี้
แปดคน
แปดคนพี่น้อง
แปดคน
อยู่จนออก ตาสะออน ชุดขาวเพิ่น
มื้อนี้มาหยัง
โอ้ย
เอา
พรรษา
มาจำศีล
มาจำศีล
ออกพรรษา
ศีลสุดท้ายเนาะ
ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว มื้อนี้สิได้กลับบอกเพิ่น
ศีลสุดท้าย
จ้า
อยู่มาจนครบ เอิ้นครบศีลซะเนาะ ครบพรรษาซะ
จ้า แม่น้ำ
จ้า
บ่คือนี่
แม่นจ้า
ผู้ข้าจะเอาไปถวายเลยผู้ข้า
โอ้ย สาธุ สาธุ มันเป็นใจบุญจ้ะ อันนี้ก็คุณยายไข่ อันนี้ก็บ่ได้ขาดเด้อพี่น้อง โอ้ย ออนซอนแม่วัดแม่วาเพิ่น
เพิ่นแล้วบ่เว้า
เว้าแล้วจ้า เว้าแล้วเนาะ
ลาเมีย
เดี๋ยวนี้มื้อแลงนี่บ่ได้เมือดอกเนาะ นอนวัด นอนวัด มื้อออกพรรษาแล้วพุ้นละ มีกิจกรรมหยังแหน่บ่มื้อแลงเฮา
ว่าก็บ่แม่นเฮาสิได้ตั้งบุญคุณบ่
ตั้งบุญคุณ เวียนเทียน เวียนเทียนอยู่บ่
ตั้งเวียนเทียน
ยาย
ตั้งเวียนเทียน
มาแลงพวกอัน
เรื่องเวียนเทียน เรื่องตั้ง
พี่น้องออกมาเวียนเทียน
ไทบ้านเฮาเนาะ ออกมาร่วม แม่ขาวก็อยู่นี่อยู่แล้ว แม่ขาวนี่ถือ
วัดคือเก่านี่ล่ะ
ถือศีลหยังบ่ ศีลแปดบ่
เพ่งเด้ วันศีลเพ็ง
เพิ่นถือศีลแปดเด้อพี่น้อง ร้องรำทำเพลงบ่ได้เด้ แต่เก่านี่ม่วนม่วน แต่ว่ามื้อนี้ม่วนบ่ได้เด้อ สำรวม
ผู้เ
บุญทั้งหลายนะครับ ที่ร่วมกันมาทำบุญทำทานในมื้อนี้
อันนี้ก็แม่เลี
ครับ ตามกำหนดการ
แม่เลียน
แลงนะครับ เฮาก็จะได้เวียนเทียน
สาธุ สาธุ ขอให้เจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรงนะ อาจารย์แม่นะ
จ้า
ถวายปัจจัยไทยทานนะครับ แด่พระเดชพระคุณท่าน ครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ท่านใดบ่สะดวกไปบริจาคอยู่ทางศาลาประชาคมหมู่ที่
เตรียมของใส่บาตรบ่
บริจาคได้กับพี่คำนุ่นนะครับ อยู่ทางวัดของเฮา
ทำบุญข้าว ทำบุญน้ำเนาะ มีข้าวแล้วก็มีน้ำพี่น้อง
การบริจาคเงินซื้อ
ปัจจัย
มีปัจจัย มีอาหารการกิน มีดอกไม้บูชาเนาะ ดอกไม้ธูปเทียน มื้อนี้ก็มื้อสำคัญก็จุดเทียนสว่างไสวเนาะ
จ้า
ก็ได้ร่วมกันบริจาคนะครับ
เด็กน้อยเด็กหนุ่มก็มาพี่น้องเอ้ย
ในวันออกพรรษานะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเฮาตลอดนะครับ ที่ว่าขอบริจาคจากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็ได้รับใจบุญสุนทานจากพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเฮาได้เป็นอย่างดีนะครับ ครับ ตามกำหนดการนะครับ หลังจากเฮาร่วมกันนะครับ ถวายภัตตาหารเช้าแล้วนะครับ หมู่เฮาก็กลับไปบ้าน ก็หลังจากกินข้าวงายแล้วแล้วนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเฮานะครับ ซุมพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ เฮ็ดปราสาทเผิ้งนะครับ เพื่อยึดเพื่อรักษาวัฒนธรรมประเพณีนะครับ อันดีงามที่หมู่เฮานะครับ ได้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษนะครับ มาจากพ่อจากแม่จากปู่จากย่านะครับ ในการร่วมกันเฮ็ดปราสาทเผิ้งนะครับ ครับ มื้อแลงก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับเด้อนะครับ
มาบริจาค ซื้อผ้า ซื้อผ้าหยังก็ผ้าจำนำน้ำฝนบ่
ผ้าจำนำพรรษา
จำนำพรรษาพี่น้อง
ออกพรรษาบ่บุปีนี้นะครับ ก็คงสิ
เอามาทำบุญ
นะครับ
บริจาคเงินไปซื้อผ้าจำนำพรรษาพี่น้อง
กลับบ้านไปนะครับ
ตามกำลังศรัทธา แล้วแต่เฮาสิทำบุญเท่าใด คณะกรรมการเพิ่นก็สิไปซื้อผ้ามาทำบุญมื้อแลงพี่น้อง
วัดโพธิ์ศรีสวรรค์บ้านนางามหมู่ 8 ของเฮานะครับ ครับ ขณะนี้นะครับ พี่น้องก็มาร่วมทำบุญซื้อผ้าจำนำพรรษานะครับ ประจำปีงบประมาณ ประจำปี 2566 นะครับ ในการบริจาคซื้อธูปซื้อเทียนมื้อแลงนะครับ หมู่เฮาก็จะได้ ร่วมกันเวียนเทียนนะครับครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็เสนอประชาสัมพันธ์นำเรียนไล่ซื้อไล่น้ำพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาร่วมทำบุญทำทานในมื้อนี้นะครับก็ถือว่าหมู่เฮานะครับทำบุญนำทำทานนำนะครับมันจังครบนะครับมีพ่ออยากพ่อกินแล้วนะครับหมู่เฮาก็ทำบุญทำทานนำนะครับประเพณีวัฒนธรรมบ้านหมู่เฮาก็ต้อง รักษา ยึดไว้นะครับโตสัวลูกสัวหลาน หมู่เฮานะครับ
เดี๋ยวกัน เขาว่า
ครับ คุณนายนายกนะครับคุณครูบาลีกิยแพทย์ กำลัง สอกใส่สอกหัวอยู่ <laughs> เห็นใบแดงๆสองใบครับ บริจาคหลายกว่าหมู่ก็คือในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่า200 300 บาทนะครับท่านนายกวิทยารัตน์คุณครูบาลีเป็นสาวไปสี่แหละตลอดกาลนะครับคุณครูบาลีกิยแพทย์ก็ได้
แม่พุทธาบ่
เกษียณแล้วก็ยังสาวๆ
สงวนแม่พุทธา
นะครับพ่อแม่พี่น้อง ดีใจ นำผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเฮานะครับบางหันก็ช่วงนี้ก็ โชคดีอยู่นะครับเฮือนซ่านบ้านซองเพิ่นก็ได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ
อันนี้พ่อของแม่หวัง อันนี้สพ่อกัน
ก็อย่าลืมนะครับเด้อมื้ออื่นตักบาตรเทโว
บ่ขา
เตรียมข้าวสารอาหารแห้งนะครับพี่น้องชาวบ้านของเฮา
นิ้วล็อก นิ้วล็อกมันปวดเห็นอยู่กับเปา
ร่วมทำบุญนำกันนะครับก็ถือว่าเป็นทำบุญ ประจำปีนะครับเมื่อเฮาตักบาตรเทโวปีละเทื่อนะครับเพราะว่า
นิ้วล็อก
ก็ได้กำหนดขึ้นหลังจากออกพรรษามือหนึ่ง
รัดคิวเนี่ยเด้อค่ะ
เอาจ้า
รัดคิวเนี่ยเด้อค่ะ
นะครับเฮาก็ได้ทำบุญตักบาตรเทโวนะครับมื้ออื่นเช้า
จุดมันสวยสวย
พ่อแยมเด้อพ่อแยมเด้อ
เตรียมข้าวสารอาหารแห้งนะครับ
สาธุสาธุขอบคุณ สาธุ
โอ้ใจบุญสุนทานพี่น้องนะครับมาร่วมสมทบร่วมบริจาคพูดเอาไปให้ที่กันคำมุน มีไงพ่องเขาโรงพยาบาลท่านออกที่ลูกหลาน
อันนี้แม่แต๋วเป็นบ่
บอก โอ้ยเขาดูครับช่วงนี้ไม่ไงพ่อง นะครับฝรั่งพ่อง
เอาสัน
นั่นละย่ามกำลังแข็งแรงอยู่มันก็
เขาคิ้วไว้ก่อนสันนะเป็นตะยาวไปหนา
ปั๊มเฮาบ่ได้นะครับย่ามเฮาหมดพลังโรคไร้ก็สามารถปั๊มเฮาได้นะครับฉะนั้นก็ให้หมู่เฮารักษาสุขภาพร่างกายนะครับให้อุดมสมบูรณ์ไว้นะครับแนวใดบ่เป็นตะกินก็อย่ากินนะครับ
แม่ปุนแม่คำปุน
เกี่ยวแก่กับอยู่กับปากเฮานี่แหละนะครับโอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อ
ทำบุญพี่น้อง
เขียนแต่ชื่อก็ได้ดอกเดี๋ยวนามสกุลผมสิไปเติมเองดอกพี่คำหนึ่ง พี่น้อง
คนพี่น้องบ้านเฮาใจบุญเนาะใจบุญสุนทาน
ชาวบ้านของเฮา ครับ โดยเฉพาะหมู่8ของเฮาเนาะครับสุดยอดผมถือว่า
แม่นแม่น
ขอแต่ว่า ขอบริจาคขอเพิ่มใจบุญสุนทานนะครับขอการทำบุญทำทานจากพี่น้องนะครับก็ได้รับความร่วมมือนะครับทุกหลังคาเลี้ยนนะครับถือว่าทุกหลังคาเลี้ยนตลอดนะครับหมู่8ของเฮาขอบคุณที่หลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับในใจบุญสุนทานในการเอาใจใส่บ้านใส่เมืองร่วมบ้านร่วมเมืองของพ่อแม่พี่น้องหมู่8ของเฮานะครับครับมือนั้นทำความสะอาดกันหลายคนนะครับก็ขอบบุญขอบคุณที่หลายเหตุยังก็ได้รับความร่วมมือนะครับความร่วมแรงจากพ่อแม่พี่น้องโดยตลอดมานะครับกับผมในนามผู้นำก็อยู่ง่ายนะครับบอกง่ายๆว่าอยู่ง่ายปฏิบัติง่ายนะครับก็ย้อนพ่อแม่พี่น้องเอาใจใส่กันนะครับชาวบ้านของเฮานะครับอยู่ซุ่มกินเย็นนะครับมีแต่ความสุขความเจริญหมู่8ของเฮาสมเป็นบ้านเฒ่าเก่าโบราณอยู่นะครับหมู่8นี่ ผมว่าผู้ใดได้มาอยู่หมู่8น้ำเฮานี่ถือว่าบุญวาสนาหลายเด้นะครับ <laughs> เอาไม่บ่เอาไม่บ่
อันนี้ก็เป็นเงินทำบุญ
สมาธิ
ไทบ้านเฮามาทำบุญใส่บาตร
อันนี้ใบเก้า
จ้ะ มาทำบุญใส่บาตร
อันนี้ใบลอย
เฮาก็สิมาจัดใส่ซองสองซองถวายพระเนาะ
อันนี้ 200
เขาเราบ่หลวงพี่
ทำงาน ทำบุญร่วมกัน
สอง สองวัน
เออ
สองแล้วมัน
ใช่ไป
ไปจวดมาจากกันกันตา
ไม่กับใจมันเบิดก็น่าใส่
บ่ใช่ไปก่อนเดี๋ยวมือนี่ใช่ไหม
หืม
ใส่ไปโหลดจังใดก็สิแบ่งต่อๆกันตัว
บ่
บ่
เป็นสอง
หารสองตัวเนาะ
ที่
ยังยุติธรรม
เจ้าสิใส่ลงหน้าลงหลังเจ้าสิ
ก็ใส่เบิดก่อนทิศมันยังบ่หลง
บ่หลงดอก
บ่ยุติธรรมเด้เจ้า
อันเงินเหรียญเอาไปใส่เพิ่นก็ได้
ยุติธรรมอยู่ดอกยุติธรรม
บาปเด้เจ้า
ใครรู้ว่าผู้เดียว
<laughs>
พยายามหรือเปล่า
การเงินดีๆเด้อการเงิน
เป็นคือบ่ไปเศร้าใส่เบิดเอาไปสิบมาเนี่ย
ตามที่จริงซับเปลือนี่เป็นซื้อพ่อใหญ่
โอ้มันเก้าสิบเด้
โอ้
ของ
เท่านี้
บ่
ลืมเนาะ
1 2 3 4 5 6
การเงินวัดนี่ต้องดีๆเด้สนะเป็นเปรตเด้เนาะเป็นเปรตเฝ้าวัดเด้อพี่น้องเรื่องเงินวัดเงินว่านี่สำคัญเลย
7 8 9 9 3 4
นั่น พ่อใหญ่ของเราย่านแล้วนับผิดเลยพี่น้อง
1 2 4
บาทเบี้ยก็นับใส่ ใจบุญสุนทานใจเป็นกุศลทำบุญก็ได้บุญพี่น้องเอ้ย
ให้เปลี่ยนนะ
มันบ่พอบ่พ่อใหญ่สิจกตืมบ่
เอาเปลี่ยนแน่เปลี่ยนแน่เอา
โอ้สิแลกเงิน
บ่ปฏิว่า
นั่นเด้นั่นเด้แลกไหมพ่อใหญ่นั่น
เปลี่ยนให้เฮาโลด
โอ้ยเอาโลด ไม่หยัง ไม่หยัง
เดี๋ยวได้เสร็จได้
แบ่งพูดให้ถือ
เปลี่ยนบ่ โอ้ยได้
เดี๋ยวปัญหาเฮาสิเปลี่ยนมันเอานี่เรื่องเงินเฮาได้
เอาไว้นี่เงินเจ้า
นี่พ่อแล้ว
จ้าพอแล้วจ้า
พี่น้อง มาวัดในมื้อนี้นะครับขณะนี้ก็ได้เวลานะครับ ในการจุดธูปจุดเทียน เริ่มทำพิธีทางศาสนานะครับก็ขอให้พวกเราสงบจิตสงบใจนะครับ ครับก็ขอกราบเรียนเชิญคุณแม่เกสร นะครับ
บัดนี้เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นมามันดังบ่
ยับมาเอาเสียงมวลๆกัน
เสียงเขาเสียงสั่นกัน
เสียง
เดี๋ยวนี้ ยังพอนั่นเลยไป
จ้า
เดี๋ยวสิร้องให้ฟังม่วนๆนะ
นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
แสงเดือนสอง 2,000 ปี ที่พ่อจุด
ใกล้ จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากพวกเจ้ายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกหนา หากพวก
เรามี
ทานศีลภาวนา ทั่วโลกายังแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง 2,000 ปี คัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ทรงตรัสสรรพสิ่งไว้แน่นอน ละนิวรณ์ภาวนาว่าพุทโธ พุทโธ สัพพัญญู จะญาโณ ธัมโม โลกุตตโร วโร สังโฆ มาลา มาลาจุจา อิเกตัง รัตนัง กายัง เอตัสสานุภาเวนะ สัพพะโสตถา อันตรายาจะ นัสสันตุ สัพพะโสตถี ภะวันตุโน